คนที่มีหัวโขนที่ดีมีลาภมียศมีสรรเสริญและมีชื่อเสียงเงินทองนั้น จะทำให้มีแต่คนวิ่งเข้าหาและเคารพนบไหว้อีกด้วย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง หัวโขนหลุดไปแล้วลาภยศสรรเสริญและผู้คนชื่อเสียงทั้งหลายกลับหายไปสิ้น ขอสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามอยู่ในรายการวันนี้ ขอสลับเพื่อนำเสนอนิทานเรื่องหนูกัดเหล็กนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งมีเงินทองมากมาย เศรษฐีมีลูกชายคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่รักดีได้แต่ใช้จ่ายทรัพย์เที่ยวกินเล่น เลี้ยงเพื่อนฝูงไม่คิดทำมาหากิน ไม่รักษาทรัพย์ของพ่อแม่ พ่อแม่จะว่ากล่าวตักเตือนอย่างไรก็ไม่เชื่อฟัง จนพ่อแม่นั้นหมดปัญญาจะชักจูงไปในทางที่ดีแล้ว โอ้ยกลุ้มใจเหลือเกิน ลูกของเราสอนยังไงก็ไม่ฟัง ไม่เชื่อฟังเลยพ่อมึงทำยังไงกันดีล่ะ ก็ทำยังไงล่ะแม่มึง เพราะว่าเราก็พยายามที่จะสั่งสอนเขาแล้ว แต่เขาก็ไม่เชื่อฟังเราเลย ก็ต้องปล่อยเขาไป และแล้วเศรษฐีสองผัวเมียก็ได้ตรอมใจตายก่อนตาย ก็เอาเงินกับทองใส่ตุ่มยางและตุ่มฝังไว้แล้วเกิดเป็นเทวดา คอยเฝ้าดูแลความเป็นอยู่ลูกด้วยความห่วงใย ฝ่ายลูกเศรษฐีเมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วก็ยิ่งกำเริบ เพราะว่าไม่มีคนคอยว่ากล่าวตักเตือน ใช้เงินเลี้ยงเพื่อนฝูง เที่ยวเตร่เสเพไหนไม่ช้าไม่นาน ก็สิ้นเนื้อประดาตัวเพื่อนฝูงที่เคยล้อมหน้าล้อมหลังก็หายหน้าไปทีละน้อยละน้อย อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนชวนไปกินเลี้ยงกันตามเคยโดยสั่งลูกเศรษฐีตกยากว่า เวลาไปให้เอาไก่ไปร่วมในการกินเลี้ยงคราวนี้ด้วยตัวหนึ่งนะเฮ้ยเพื่อน ลูกเศรษฐีในเวลานั้นก็ขาดแคลนเต็มทีแล้วก็ยังขวนขวายหาไก่ไปได้ตัวหนึ่ง ลวกน้ำร้อนถอนขนและผูกห่อใบตอง จะเอาไปร่วมในการกินเลี้ยงกันนั้น ครั้นเดินมาตามทางก็เหนื่อยล้าเข้าลงนอนพักเอาห่อไก่วางไว้ข้างๆตัวเองพอม้อยหลับไปก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งมาโฉบเอาไก่ไป จึงต้องไปกินเลี้ยงมือเปล่าพอไปถึงบ้านเพื่อนที่นัดกินเลี้ยงกันก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าถูกเหยี่ยวโฉบเอาไก่ไปกินเสียในกลางทางเพื่อนทุกคนไม่มีใครเชื่อคำพูดของลูกเศรษฐีเลยต่างคิดว่าคงไม่มีปัญญาหาไก่มาตามที่สั่งแล้วยังมาพูดแก้เก้ออีกโทษว่าเหยี่ยวโฉบเอาไก่ไปเสียเมื่อลูกเศรษฐีจะยืนยันอย่างไรเรื่องที่พูดว่าเป็นเรื่องจริงแต่คนทั้งหลายก็ไม่มีใครเชื่อถือลูกเศรษฐีในวันนั้นเลยแถมยังพูดจาเยาะเย้ยถากถางจนทำให้ลูกเศรษฐีรู้สึกแค้นใจมากทั้งเจ็บทั้งอาย <laughs> ข้าก็จะพยายามเข้าใจเองนะเพื่อนว่าตอนนี้เองนะยากจนเข็นใจจนแทบไม่มีจะกินอยู่แล้ว แล้วก็ยังมาปั้นสีหน้าโกหกพวกเราว่ามีเหยี่ยวโฉบเอาไก่ของเองไปกิน ข้าก็ว่าเองพูดจาโกหกว่าเองน่ะไม่ได้มีเงินไปซื้อไก่มาร่วมงานกับพวกเราซะมากกว่ามั้ง เฮ้ยพวกนั้นข้าว่าต่อไปในคราวหน้าหากมีงานเลี้ยงแล้วก็อย่าได้ไปรบกวนมันเลยเพราะว่า มันน่ะไม่ได้มีปัญญาหาอะไรมาร่วมงานกับพวกเราหรอก เสียเวลาเปล่าๆกลัว ครั้งเมื่อเพื่อนพูดดังนั้นแล้วลูกเศรษฐีจึงตัดสินใจไม่ร่วมวงกินเลี้ยงด้วย รีบเดินทางกลับบ้านมาถึงบ้านแล้วก็ยังคิดน้อยใจไม่หาย ให้หวนถึงความหลังครั้งที่มีเงินทองในครั้งนั้นพ่อแม่ของเรายังมีชีวิตอยู่ เพื่อนฝูงล้อมกาย มีงานเลี้ยงไม่เว้นแต่ละวัน ใครๆก็เรียกหาแต่เรา แต่ในคราวนี้พ่อแม่ของเราได้สิ้นชีวิตไปแล้ว แล้วก็เงินทองก็หมดไป ไม่มีใครเลยเข้ามาหาเราสมน้ำหน้าตัวเอง เวลาพ่อแม่ตักเตือนก็ไม่จดไม่จำ เราถึงได้เป็นแบบนี้ คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรดีเนาะ จะผ่านพ้นเหตุการณ์ในชีวิตในครั้งนี้ไปได้ ฝ่ายเทวดาพ่อแม่เห็นอาการลูกอย่างนั้นแล้วก็นึกสงสารมาเข้าฝันลูกว่านั่นแหละลูกเอ๋ย เมื่อพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ได้สอนเจ้านักหนาว่า เรื่องการใช้จ่ายเงินทองต้องให้ระมัดระวังและรู้จักการรักษาทรัพย์ไว้ให้มั่น เมื่อยามยากลำบากใครเลยจะช่วยเจ้า ใครเลยจะมานับถือเจ้า พูดจริงก็กลายเป็นหลอกไปได้ ขอให้เจ้ารู้สึกตัวและทำตัวเสียใหม่ พ่อแม่จะช่วยเจ้า ในความฝันนั้นทำให้ลูกเศรษฐีคิดได้และเห็นความผิดของตนเอง จึงรับปากกับเทวดาว่า ต่อไปนี้จะเลิกความประพฤติเดิมและตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงตัวให้มีเงินทอง ไม่ให้ใครมาดูถูกได้อีกต่อไป เมื่อเทวดาพ่อแม่ได้รับคำสัญญาจากลูกเช่นนั้นแล้วก็พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงไม่มีครั้งใดที่จะชื่นใจเท่ากับได้เห็นลูกนั้นกลับตนเป็นคนดีจึงบอกที่ซ่อนตุ่มเงินตุ่มทองในฝันนั้นเองพอรุ่งเช้า ลูกเศรษฐีจำความฝันนั้นได้แม่นก็ไปขุดหาตุ่มเงินตุ่มทองตามที่เทวดาบอกไว้ พอพบความจริงดังฝันตั้งแต่นั้นมาก็เอาเงินทองในตุ่มทำทุนตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไม่นานก็กลับฟื้นคืนตัวมีฐานะขึ้นมาอีก กาลเวลาผ่านไปหลายปีแล้วลูกเศรษฐีคนนี้ก็เป็นคนดีกลับตัวเสียใหม่กลายเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินจนมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งคนที่เคยพูดจาเยาะเย้ยถากถางดูถูกเลิกคบกันไปนานแล้วก็กลับมาหาตนใหม่เพิ่มจำนวนขึ้นทุกวันทุกวันเลยทีเดียว วันหนึ่งลูกเศรษฐีเห็นได้โอกาสจึงชวนเพื่อนมากินเลี้ยงกันอีกเหมือนเมื่อครั้งยังร่ำรวยหนก่อนนั้น เพื่อนฝูงต่างพากันมาพร้อมหน้าพร้อมตาขณะที่กินเลี้ยงกันอย่างครื้นเครงเฮฮาอยู่นั้น ลูกเศรษฐีได้นำมีดเหี้ยนๆเล่มหนึ่งมาให้เพื่อนดู พลางก็พูดขึ้นว่าอัศจรรย์จริงๆเลยมีดเล่มนี้นะเพิ่งซื้อมาใหม่แท้ๆทิ้งไว้เพียงคืนเดียวหนูมากัดเสียจนเหี้ยนหมดเหลือเท่านี้เอง เพื่อนฝูงทั้งหลายได้ยินคำดังกล่าวก็รับคำเชื่อคำพูดของลูกเศรษฐี บางคนก็ถือโอกาสประสมโรงพูดว่าจริงเหมือนที่เพื่อนว่าเลยไม่เก็บไว้ให้ดีหนูมันก็ร้ายนักกัดเอาเหี้ยนอย่างนั้นแหละของเราก็เคยโดนเหมือนกันเหี้ยนเหมือนอย่างนี้ไม่มีผิดเลย ส่วนคนอื่นๆ หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเคยโดนหนูกัดมีดคนละเล่มสองเล่ม อย่างเดียวกับมีดของลูกเศรษฐีนั่นแหละ ลูกเศรษฐีคนนี้ได้เห็นข้อพิสูจน์แล้วก็ตั้งเป็นหลักเกณฑ์ที่ว่า ยามเมื่อเรายากจนคนดูถูกถ้อยคำที่พูดไปไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเลย ถึงพูดความจริงก็ยังไม่มีคนเชื่อถือ แต่เมื่อยามมั่งมีเงินทองจะพูดอย่างไรจริงหรือเท็จ ไม่สำคัญคนย่อมยอมรับนับถือเชื่อถือเรา ในความหมายของนิทานเรื่องนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าการพูดจาโป้ปดมดเท็จนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่คนที่ใช้จ่ายทรัพย์สินสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยสักวันหนึ่ง ทรัพย์สินเงินทองนั้นก็หมดไปและตนก็ต้องได้รับความทุกข์ยาก คนขยันหมั่นเพียรหาทรัพย์รู้จักเก็บออมและใช้จ่ายอย่างประหยัด จะทำให้ตนมีฐานะที่มั่นคง คนที่มีทรัพย์ย่อมมีอำนาจพูดได้เสียงดังและคนเชื่อถือนับถืออีกด้วย ยามใดที่คนเราได้สวมหัวโขนที่สำคัญมีลาภยศสรรเสริญและชื่อเสียงเงินทอง ก็จะมีแต่คนวิ่งเข้าหาเคารพนบไหว้ แต่ยามใดที่ชื่อเสียงเงินทอง ลาภยศสรรเสริญและหัวโขนหลุดไปแล้ว คนเหล่านั้นก็พลอยหายไปด้วย นี่เป็นเพียงสัจธรรมของชีวิตเท่านั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้มองโลกมองคนในแง่ร้ายแต่อย่างใด ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ หากว่าท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังมีความสนใจในคลิปวิดีโออื่นๆ แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ขอได้โปรดกดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ